ของเราก็มีทั้ง 2-3 มาตรการรวมกันหมดเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนทาง ที่เป็นมีเจ้าภาพโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ แล้วก็เรื่องของโควิด -19 นะครับ ซึ่งเจ้าภาพคือกระทรวงสาธารณสุขและของจังหวัดเองครับ ทุกหน่วยงานรวมทั้งในเรื่องของตำรวจเรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ ทุกหน่วยงานมารวมกันเป็นด่านเดียวนะครับ เพื่อ ไม่ให้ชาวบ้านเขามีความรู้สึกว่าเรามาตั้งด่านอะไรเกะกะ หรือกีดขวางการจราจรมากนักนะครับ แล้วก็ เพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลผู้ผ่านทางในทุกรูปแบบในด่านเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีจุด แต่ละจุดในทางเข้าออกของจังหวัดและในของส่วนท้องถิ่นในปริมาณที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ แต่ว่าในแต่ละด่านนั้นเนี่ยก็จะไม่มีด่านเล็กๆน้อยๆมาเป็นที่เกะกะนะครับ ทุกวันนี้เรารวมกันนะครับ ทุกหน่วยมารวมเป็นด่านเดียว สามารถจะดูแลได้ครบวงจรนะครับในจังหวัดสุรินทร์ครับ ตอนนี้ทุกหน่วยก็เตรียมความพร้อมมาหมดแล้วนะครับ จังหวัดก็สนับสนุนทุกเรื่องนะครับ ทุกหน่วยก็สนับสนุนทั้งวัสดุอุปกรณ์และบุคลากรของตัวเองเข้ามาช่วยในแต่ละด่านครบถ้วนนะฮะ อย่างที่เห็นเนี่ยด่านนี้ก็บุคลากรมาอยู่ ผมว่าไม่น้อยกว่า 30 คนนะครับ แล้วก็แจ้งไปแล้วว่าถ้าขาดอะไรนะครับ ขาดวัสดุอุปกรณ์อะไรขอให้แจ้งไปที่จังหวัดนะครับ ทุกหน่วยก็ยินดีสนับสนุนทุกหน่วยครับ มีครับตอนนี้ทางขนส่งจังหวัดนะครับ ท่านขนส่งจังหวัดก็ได้รับนโยบายไปแล้ว แล้วก็ได้ประสานงานไปยังส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะบุคลากรที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอสม.หรือว่าบุคลากรของอำเภอเมืองเองก็ลงไปช่วยนะครับ ได้ประสานงานไปยังมูลนิธิ แล้วก็ ผู้ประกอบการขนส่งต่างๆ ให้ช่วยกันดูแลนะครับ ลงมาเนี่ยตอนนี้จังหวัดสุรินทร์เราใช้โปรแกรมสุรินทร์โควิด Alert นะครับ เพื่อให้สามารถไปกำกับดูแลคนที่มีความเสี่ยงที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ได้ ถ้าบุคลากรของเราได้พบ คนที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ และมีความเสี่ยงก็จะกรอกข้อมูลเข้าไปในโปรแกรมนี้ ทางจังหวัดสุรินทร์ก็จะสามารถติดตาม บุคลากรเหล่านี้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ ก็อยากจะเรียนท่านผู้ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ว่าขอได้โปรดอย่าไปรำคาญหรือไปหงุดหงิด กับด่านต่างๆในของแต่ละจังหวัดเลยนะครับ ทุกท่านที่เสียสละมาตั้งด่านดูแลพวกเราเนี่ยเขามีความหวังดีมีความปรารถนาดีกับท่านผู้ผ่านทางทุกคนนะครับ รวมทั้งช่วย ดูแลในเรื่องของความง่วงเหงาหาวนอนนะครับ แล้วก็ ช่วยกันดูแลเรื่องสุขอนามัยของพวกท่านด้วยนะครับ รวมถึงความปลอดภัย ในการเดินทางนะครับในทุกรูปแบบเลยนะครับเพราะว่าทุกหน่วยงานของเรามาบูรณาการร่วมกันก็ขอท่านได้โปรดให้ความร่วมมือหรือว่าถ้าเหนื่อยนักก็พักก่อนพักตามจุดตรวจต่างๆได้ครับยินดีให้บริการครับ